สวัสดีค่ะ มาเจอกันแล้วค่ะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ มีจะมาให้แนวทาง สองดาว ดาว วี ไอ พี กับดาวจูนะคะ อ่ะ เมื่อวานก็มาลูดนะคะ ปกติหลุดค่ะ มาวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ไปไหนแล้วอ๋อนี่เจอแล้ว ไปแบบเร็วๆฝนจะตกแล้ว ดาว วี ไอ พี
ไม่น่าตกนะ
ฮะ
ลงเม็ดมันลงเยอะอยู่ฟ้าแดงๆเยอะ
แต่ไม่รู้มันจะลงหนักตอนไหน น่าจะดึก
ไอออสไปแล้วเหรอไอออสอ่ะ
ปันศูนย์คือเป็นอะไรที่ปกติ
ครับ
เริ่มมีแต่คนแย่คนด่าก็อยู่ได้
<laughs> ว่าปกติวิ่งรูดศูนย์สองพันศูนย์นะคะ เจาะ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 อืม นะคะ ดาวพรุ่งนี้ ฟันสูงเหมือนกันเลยนะคะ ชอบ อืมเลยนะคะ ดาวจูน โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเลยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ